วันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะ ทาง นี่ครับเป็นม็อบชาวนานะฮะก็ได้เข้าไป ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้เรียกร้อง รัฐบาลนะฮะหลังราคาข้าวตกต่ำนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีนะฮะแพทองธารชินวัตร ก็เรียกคุณพิชัย นะครับนริพพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์และก็คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีเกษตรนะครับ เข้าไปหารือหารือด่วนเลยนะฮะถึงปัญหาราคาข้าว ซึ่งล่าสุดเนี่ยกลุ่มเกษตรกรชาวนาจังหวัดพื้นที่ภาคกลางเนี่ยที่เดินทางมายื่นหนังสือที่ทำเนียบเนี่ย ก็ให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาอย่างเร่งด่วน โดยให้เวลาหารือกัน โดยใช้เวลาในการหารือกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะก่อนที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเดินทางกลับออกจากทำเนียบรัฐบาลไป นะครับโดยคุณ พิชัยและก็คุณนฤมลนะฮะก็ได้แถลงข่าวภายหลังการหารือกับนายกเสร็จสิ้น ถึงการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำโดยคุณพิชัยบอกว่า ได้มีแนวทางแล้วว่าจะแก้ไขอย่างไรนะฮะ ซึ่งตนเองก็จะต้องไปร่วมประชุมคณะอนุกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดนะครับที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่แน่นอน ก่อนจะแถลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ต้องห่วงกำลังดำเนินการให้อยู่ ขณะที่คุณนฤมลรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยก็บอกว่านายก มีความเป็นห่วงพี่น้องชาวนาเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้ฝากกระทรวงเกษตรที่มีข้อมูลการผลิตให้ประสานงานกับรัฐมนตรีพาณิชย์ เพื่อทำงานร่วมกันนะฮะซึ่งคณะอนุกรรมการนปนบขเนี่ยมีสองชุด นะครับโดยคุณพิชัยเนี่ยเป็นประธานอนุนบขฝ่ายการตลาด ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยดูอนุนบขฝ่ายผลิตนะครับโดยรัฐบาลก็ได้มีการรายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบปริมาณพันธุ์ข้าวที่จะออกมาจำนวนทั้งหมด นะครับสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอมาเนี่ย เกษตรกรจะพอใจหรือไม่นะครับโดยนายพิชัยเนี่ยก็จะไปร่วมประชุมนบขฝ่ายการตลาดแล้วก็จะส่งไปที่ นบขเพื่อนำเข้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป ผู้สื่อข่าวก็ถามนะฮะว่าพอที่จะสร้างความมั่นใจ ให้กับเกษตรกรชาวนาก่อนได้หรือไม่ว่าราคาข้าวเนี่ย มันจะขึ้นแน่ คุณพิชัยก็บอกว่าพอประชุมอนุนบขฝ่ายการตลาดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีข้อสรุป รับรองได้ขึ้นแน่นอนราคาข้าวที่ตกต่ำเนี่ยไม่ได้ขึ้นแน่นอนเพียงแต่ ไม่สามารถให้ข้อมูลก่อนการประชุมได้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำว่าเป็นมาตรการการตลาดหรือเป็นการช่วยเกษตรกรโดยตรง คุณ นฤมลนะฮะรัฐมนตรีเกษตรก็บอกว่ามีหลาย option นะที่จะเคาะกันในที่ประชุมด้านการตลาดนะครับโดย option หนึ่งก็เอาจะเอามาใช้กับนาปรังนะครับซึ่งนายกเนี่ยเน้นย้ำให้มีกลไกที่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถดำเนินการได้จริงๆนะขั้นตอนต่างๆเนี่ยมีความชัดเจน ทั้งเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนว่าปลูกพันธุ์อะไรไว้พื้นที่เท่าไหร่ยุ้งฉางจัดเก็บอยู่ที่ไหนก็ต้องมีความพร้อมนะครับก็ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าปริมาณข้าวเนี่ยที่ต้องดูดซับ นะออกจากตลาดเนี่ยมีกี่ล้านตัน นะครับคุณนฤมลก็บอกว่าคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านตันนะครับส่วนจะใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีการเคาะสรุปกันในที่ประชุมอนุกรรมการนะครับจากนั้นก็จะนำเข้าที่ประชุมนบข.ต่อ โดยก็จะพยายามประชุม ในสัปดาห์หน้าให้ได้นะฮะเพื่อจะได้นำผลสรุป เข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสัปดาห์ถัดไป นะครับก็คาดว่าก็จะได้ทันฤดูกาลที่ข้าวพันธุ์ดีของไทยเนี่ยจะออกท้องตลาดในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับชาวนา